ภาพล่าสุดน้องโรฮาลูกชายอ้วน ต้องบอกเลยค่ะว่าขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหนุ่มอ้วนรังสิตโดยที่เจ้าตัวได้มีทายาทตัวน้อยๆอย่างน้องโรฮามาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้ครอบครัวเรียบร้อยแล้ว และด้วยความที่ว่าเป็นเด็กที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถว จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก ซึ่งแต่ละครั้งที่หนุ่มอ้วนออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกชายก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับได้อย่างถล่มทลายเลยเลยค่ะ และก่อนหน้านี้หนุ่มอ้วนก็ได้ร่ำไห้เมื่อต้องแยกจากกับครอบครัวที่เกาหลี กลับมาลุยงานที่ประเทศไทยในขณะที่ภรรยาสาวสวยอย่างปาร์คฮยอนซอน และลูกชายสุดที่รักน้องโรฮาต้องใช้ชีวิตกันสองคนแม่ลูกที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ล่าสุดหนุ่มอ้วนก็ได้ออกมาเผยภาพลูกชายโอปป้าโรฮานเป็นหนุ่มน้อยวัยขวบเศษ พร้อมกับระบุข้อความทางไอจีว่าโรฮาน FC ต้องไปเชียร์ออมมา ให้รูปถ่ายรูปอยู่บ่อยๆแล้วล่ะครับ เพราะว่าโอปป้าก็ไม่มีรูปเหมือนกันแฮชแท็กรูปสุดท้ายคือถ่ายแบบอยู่แน่ๆแฮชแท็กกลับมาวันที่ 16 มีรูปแค่นี้แฮชแท็กโรฮาโอปป้าแม่แม่แม่เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวน้องโรฮาก็โตเป็นหนุ่มซะแล้ว งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของน้องโรฮากันอย่างมากมายว่าหล่อจุงเบยน่ารักมากๆหลงรักแล้วนะหล่อมากครับโรฮาน่ารัก ติดตามตลอดเลยหนุ่มน้อยคนนี้โรฮาน่ารักนายน้อยนายแบบน่ารักจุงๆงานนี้ดูเหมือนว่าพ่ออ้วนจะคิดถึงลูกชายมากๆเลยนะคะ นับวันก็ยิ่งฉายแววความน่ารักเรื่อยๆ ขนาดนี้ใครจะอดใจไหว